อ่ะสวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ อ่ะมาชมต่อพระสมเด็จผมอะสะสมพระสมเด็จไว้เยอะมากนะเยอะเยอะมากๆด้วยแล้วก็ หลากหลายแต่ไม่ได้เก็บแบบ ไปซะทุกหมดอะแบบไม่ได้แบบเจออะไรเก็บดะไม่ใช่คือผมจะเก็บพระที่ อ่าสวยแหละแน่ๆพระต้องสวยสองคือพระต้องมีเอกลักษณ์นึกออกไหมครับคือพระสมเด็จปัจจุบันนี้มันไม่ได้หายากหรอกผมเชื่อหลายๆคนก็หาได้ทั่วไปอะครับแต่แค่ว่า คุณจะหาพระที่มันมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ผมชอบพระที่มีเสน่ห์ประมาณนั้นนะครับ ผมชอบพระที่มีเสน่ห์เป็นอันดับหนึ่งเลยนะลองมาคือพระที่สวยนะครับอ่ะองค์นี้จัดอยู่ในพระสวยนะครับก็คืออ่า ทั่วๆไปสวยนะครับแต่ว่าเรื่องความมีเสน่ห์ก็จัดอยู่ในโอเคแต่ผมจัดอยู่ในตระกูลพระสวยนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันสวยยังไงนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานพิมพ์นี้หายากที่สุดเชื่อผมไหมตั้งแต่ผมเก็บสะสมมาพิมพ์นี้ หายากที่สุดแล้วหาสมบูรณ์ ก็ยากด้วยนะครับสมบูรณ์ในที่นี้หมายถึงว่าเส้นติดครบ หู หูสองข้างเนี่ยหูสองข้างติดครบคมๆนะครับหูคมๆคอติดครบใบหน้าติดครบเกศและเรียวแหลมเกศก็จะเป็นเกศแบบแหลมเปรี้ยวนะครับบางๆนะ แล้วก็เส้น เส้นพระทิพย์เส้นบัวลูกแก้วติดครบชัดนะครับเนี่ยพิมพ์เนี้ย นะครับพิมพ์นี้หายากแต่ตอนนี้ผมกำลัง ผมเลิกตามไปแล้วแหละจริงๆผมอยากได้พระพิมพ์เนี้ยที่เป็นเนื้อหนึกแกร่ง เนื้อหนึกแกร่งสไตล์ผมอะแต่ว่ามันหาไม่ได้ แต่พระองค์เนี้ย จะเป็น เนื้อโซนหนึกนุ่มนะครับแต่ว่าเขาเคลือบเขาเคลือบมานะครับเนี่ย เขาเคลือบมาพระองค์นี้ผมเคยล้าง ผมเคยเอาพิมพ์เดียวกันนี่แหละผมมีอันเนี้ยผมมีตอนนี้ผมเหลืออยู่สององค์อีกองค์นึงผมเคยทำไว้ใน อี พี ไหนสัก อี พี แหละผมจำไม่ได้เป็นพิมพ์เดียวกันแต่องค์เนี้ย อ่าน่าจะยังไม่เคยทำองค์เนี้ยผมเอามาล้างนี่คือพระที่ผมล้างนะคือล้างแล้วนะเดิมทีเขาจะมีไอ อ่าอะไรอะเคลือบอะผมล้างผมล้างแล้วผมก็เก็บไว้นะพอดีนี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ เอ่อเป็นพระ ที่ผมเก็บอะในกล่องพิเศษของผมอะคือเก็บส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะครับนะมาดูกัน พระพิมพ์นี้หายากถ้าคุณคุณเจออะคุณเจอคุณก็เก็บเลยเนี่ยมัน น่าจะเป็นพิมพ์ที่แบบ ผมว่าที่สุดของสมเด็จวัดระฆังแล้วล่ะพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานที่มีฐานสองเส้นเนี่ย นะครับโดยเฉพาะพิมพ์นี้ที่มีหูสองข้างเนี่ยหายากหายากจริงๆเชื่อผมเถอะพิมพ์พิมพ์ใหญ่ทั่วไปอ่ะมันก็เจอได้ทั่วไปอ่ะครับแต่พิมพ์เนี้ยนานๆจะเจอทีนานเลยนะนานเสียงสูงอ่ะนานเนี่ยนานจะเจอทีนะ นี่มาดูกัน นี่ดูลักษณะพิมพ์อะพิมพ์เนี้ยเขาเรียกเป็นพิมพ์พิมพ์ที่หนึ่งแล้วมั้งในหนังสือของอาจารย์ตียมประวายนะอันนี้น่าจะเป็นแม่พิมพ์ที่หนึ่งเลยล่ะพิมพ์พิมพ์ใหญ่พระประธานจริงๆพิมพ์ที่มีฐานสองเส้นเนี่ยไม่ได้มีแค่พิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะมีอีกหลายพิมพ์นะพิมพ์เนี้ยแบ่งไปอีกหลายพิมพ์นะครับแล้วก็มีแบ่งไปอีกหลายยุคด้วยมียุคที่แบบ เดี๋ยวไว้นำชมผมมีอยู่มีมีอยู่พอสมควรละนะครับแต่เดี๋ยววันนี้มาดูองค์นี้ก่อน นี่พิมพ์เนี้ยองค์เนี้ยน่าจะเป็นลักษณะแบบผลมะตูมนะดูสังเกตนะครับน่าจะออกเป็นประมาณเนี้ย ออกแบบกลมๆไม่รีนะครับพระเกศเป็นแบบเรียวยาวนะเรียวเล็กๆคมๆอ่ะ นึกออกไหมครับ ปกติอ่ะมันจะมีเรียวอีกประเภทหนึ่งที่แบบว่าตรงโคนอ่ะมันจะกว้างแล้วก็ค่อยๆแหลมแต่เนี่ยคือเขาแหลมเล็กขึ้นไปเลยนะครับทะลุซุ้มนะครับมีใบหูสองข้างองค์นี้สวย จริงๆอีกองค์นึงสวยกว่านี้เอ่อคือซุ้มเขาจะตั้งสูงกว่านี้แต่องค์นี้เหมือนกับว่า มัน มันหย่อนไปนิดเดียวเองนะครับนะ เห็นไหม เนี่ยหูหูสองข้างหูสองข้าง เห็นไหมนี่ใบหู เห็นใบหูไหมใบหูคมนี่พิมพ์เนี้ยใบหูเขาจะติดคมชัดเลย เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยหูเขาจะเป็นหูเป็นเส้นนะครับแล้วก็มาติดอยู่ตรงหัวไหล่เลยทั้งสองข้างเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยเป็นติ่งหูเห็นไหมครับเป็นติ่งหูชัดเจนนะแล้วมีพระศอหรือว่าลำคอเนี่ยเนี่ย เห็นชัดเลยเป็นลำเลยเห็นไหม เห็นไหมครับคอเนี่ยตั้งเป็นลำเลยสำหรับองค์ที่สวยๆนะ นี่หน้าอก จริงๆอันนี้นะเป็นโซนแบบอกกระบอกนะผมเป็นคนชอบพระสมเด็จที่เป็นพิมพ์อกกระบอกมากมากเลยนะ อกวีผมก็ชอบอะแต่ผมรู้สึกว่าอกวีมันจะแบบ มันสวยนะมันอ่อนแอนนะคืออกวีเนี่ยมันดูแบบมันมีเชฟที่มันอ่อนแอนเนี่ยแต่ผมไม่ชอบนะ คือไม่ใช่ว่าไม่ชอบคือถ้าให้เลือกระหว่างพระพิมพ์อกกระบอกกับพระพิมพ์อกวีอ่ะผมจะเลือกพระพิมพ์อกกระบอกก่อนเพราะผมชอบนะครับ เนี่ยองค์นี้ก็จัดอยู่ในอกกระบอกนะเนี่ย อกผายอกกระบอกนะครับ นี่ น่าจะไม่มี ร่องรอยสังคตินะเพราะพิมพ์เนี้ยผมเคยผ่านมือหลายองค์แล้วแต่ว่ายังไม่เห็นน่าจะเป็นหน้าอกประมาณนี้แต่หน้าอกก็เป็นสไตล์วัดระฆังอกจะผายเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยอกเขาจะผายอกเขาจะแบบนูนผายแล้วก็ค่อยๆ slope ผายลงไปนะครับนี่เหมือนเดิมแขนข้างนี้แขนข้างซ้ายขององค์พระ จะ ทิ้งดิ่ง เห็นไหมแขนข้างซ้ายจะทิ้งดิ่งนะครับส่วนแขนข้างขวาจะวาดวงเล็กน้อยเห็นไหมเป็นเอกลักษณ์ของพระวัดระฆังเห็นไหม อ่า เห็นไหมครับชัดเจนตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับชายจีวร แล้วก็แข้งเป็นแข้งสันนี่องค์นี้เห็นชัดเลยเห็นไหมเป็นแข้งสันเห็นไหมครับเนี่ย แข้งสันก็คือว่าขาข้างเนี้ย เขาจะยกสูงกว่าบริเวณหัวเข่าเล็กน้อยนะครับนี่เป็นแข้งสัน เห็นไหมชัดเจนนะจริงๆถ้าดูดูแล้วเหมือนกับว่ามันลักษณะแบบปลายเท้าด้วยแล้วก็เป็นเอ้ยส้นเท้าแล้วก็ปลายเท้าด้วยพิมพ์เนี้ยนะครับถ้าเรามองนะมองแบบจินตนาการนะครับ นะอ่าอันนี้นี่มีเส้นนี่เส้นพระอาทิตย์ คมนะเส้นจะคม เห็นไหมครับจะคมอ่ะจะคมอ่ะไม่ได้แบบเป็นอืดๆหนาๆหูก็เหมือนกันเห็นไหมเส้นก็จะคมติดคมเลยนะครับ อ่าบริเวณนี้จะสูงกว่าบริเวณนี้เห็นไหมเหมือนจะเป็นลานสเก็ตที่ผมบอกบริเวณนี้จะสูงกว่านี้คือพิมพ์นี้จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยผมมีผมเคยผ่านหลายองค์ละ เนี่ยบริเวณนี้จะสูงกว่าบริเวณนี้นะครับเส้นจะคมนะครับเนี่ยผ่านจะชัดเจน อ่ะตรงนี้เป็นอ่าอะไรนะเส้น บัวลูกแก้วจะติดคมชัดนะครับเห็นไหมเป็นสันตั้งเลย คมชัดนะครับ เนี่ยเหมือนกับว่าเขาแกะแล้วมันจะมันจะขึ้นมาจากฐานสิงห์แล้วก็โค้งแล้วก็วิ่งตรงมาเนี่ยนะครับ อ่ะประมาณนี้ฐานสิงห์คมชัดนะครับขึ้นเป็นสันเลยเห็นไหม เป็นสันนะครับพื้นที่ตรงนี้จะ slope slope นะครับไม่ได้เป็นเส้นอย่างเดียวนะคุณมองดูด้านข้างได้เห็นไหมมันจะเป็นองศาแบบ slope slope อ่ะเหมือนขวานนะครับบริเวณนี้ต้องเป็นสันขวานบริเวณนี้ต้องคือเป็นเป็นตรงความคมของขวานนะครับนี่ประมาณนี้ นะ ฐาน เขียงชัดเจนมีร่องน้ำบางๆนะครับ บริเวณเอ่อไอ้ซุ้มผ่าหวายซุ้มผ่าหวายก็จะประมาณนี้ ไม่หนาไม่บางก็คือโซนประมาณนี้แหละครับยุคนี้จะประมาณนี้จะกึ่งกึ่งมันจะมียุคถัดไปอีกยุคนึงแบบเส้นซุ้มนี่จะหนาเตอะเลยนะครับ นะ อันนี้กำลังดีเลยผมว่ากำลังน่ารักเลยเนี้ยนะครับ ชัดเจนมีลักษณะของกรอบกระจกนะครับนี่กรอบกระจกตั้งเลยนะครับนะ กรอบกระจกแล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยแหละพิมพ์เนี้ยเท่าที่ดูอ่ะเนี่ยน่าจะมีเส้นบังคับพิมพ์อันนี้เป็นกรอบกระจกนะครับนี่มันจะโหลดตรงนี้มันจะโหลดตรงกลางองค์นะครับอ่า ซุ้มเป็นซุ้มลักษณะแบบสมมาตรแล้วล่ะครับออกไปทางโซนสมมาตรเลยแหละแต่ว่าจะหนักแบบฝั่งเนี้ยเหมือนจะกว้างกว่าฝั่งนี้นะถ้าเรามองมองดูเห็นไหม ฝั่งตรงเนี้ยเหมือนว่าเขาทิ้งทิ้งแบบองศาดีแต่ฝั่งเนี้ยเหมือนจะหักหักมานิดนึงอ่ะ นึกออกไหมครับเนี่ยเหมือนจะขึ้นมาเงี้ยแล้วก็โค้งวาดมากไปซะหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมครับเนี่ย นะ อ่ะพระองค์นี้ ตัดด้านข้างนี่มีการตัด ครับ นี่ องค์นี้จัดอยู่ในโซนแบบมัน จะเรียกว่าเป็นเป็นเนื้อแบบเนื้อแกร่งเลยมันก็ไม่ใช่นะโซนมันจะเป็นเนื้อแบบ เป็นเนื้อหนึกนุ่มอะครับเนื้อหนึกนุ่มแต่ว่ามันมีความจัดนะครับมันมีความจัด เนี่ย เห็นไหมด้านข้างเนี่ยมันก็จะมีร่องรอยครับรอยรอยพุนรอยปีแตกอะไรเงี้ยตามสไตล์ครับเนี่ยมันมีการตัดนะเนี่ยคุณเห็นเส้นบังคับพิมพ์ไหมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยมันจะมีส่วนของบล็อกเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นเส้นบังคับพิมพ์แน่นอนแล้วส่วนตรงนี้ถึงตรงเนี้ยมันจะเป็นความหนาขององค์พระนะครับส่วนในเนี้ยมันอยู่ในบล็อกเนี่ยมันมีเส้นบังคับพิมพ์ นะครับเนี่ยน่าจะเป็นเส้นบังคับพิมพ์แหละเพราะว่าเส้นกรอบกระจกอยู่นี่ อันนี้คือเส้นบังคับพิมพ์แล้วเขาก็ตัดชิดนะครับ เนี่ยตัดชิดเลยนะครับบริเวณด้านหลังเป็นแบบหลังเรียบพระองค์นี้มีการชะล้างนะครับมีการชะล้างเนื้อโซนหนึกนุ่ม มีรอยปูไต่ด้วย นะรอยปูไต่เนี่ยมีโซนหนึกนุ่ม หนึกนุ่มอ่ะมันไม่เชิงว่าหนึกแกร่งอ่ะองค์เนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยหนึกนุ่มแต่พระองค์นี้มีความจัดจ้านมีความจัดนะครับพระองค์นี้ผมเคยล้างอย่างที่ที่แจ้งเนี่ยเห็นไหม ผมล้างมาแล้วแต่ว่าเนื้อเขามีความจัดนะครับปกติแล้วเนี่ยพระที่ว่าเป็นโซนหนึกนุ่มอ่ะที่เนื้อมันไม่ค่อยจัดอ่ะมันจะเป็นโซนนี้ นี่เปรียบเทียบให้ดู เห็นไหม เนี่ยพอล้างออกมาแล้วมันจะเป็นโซนนี้แต่องค์นี้ล้างออกมาแล้วมันมันยังมันยังมีความจัดอยู่เนี่ยมีความจัดเห็นไหม องค์นี้ก็จัดนะไม่ใช่ไม่จัดแต่ว่าคือเนี่ย คือมันล้างมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ เป็นโซนแบบนุ่มอะครับเป็นเป็นปูนแบบปูนนุ่มๆอะนะครับแต่เนี้ยเขาจะมีความกอดความรัดกันเนี้ยแล้วมันจะมีความแบบมันวาวอะ นึกออกไหมครับ เนี่ย เห็นไหมเราพลิกดูมันจะมีความเงามันวาวของมันอยู่ความความความจัดของเนื้อ นะครับเนื้อพระเนี่ยมันมีหลายโซนเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสอะไรหรอกอันนี้มาดูเนื้อหานี่ มาดูเนื้อหากัน เนื้อจะเป็นโซนหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่ม เห็นไหม มันมันเกือบจะเป็นหนึกแกร่งแล้วครับแต่มันยังไม่ถึงขั้นนั้นอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นหนึกแกร่งมันจะต้องแบบ เนื้อมันน่าจะต้องจัดกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็โอเคละ ดูสวยงาม เห็นไหม พลิกดูในเนื้อ เห็นไหมครับ เราจะเห็นกลุ่มของมวลสารแล้วก็มีการแตกลาน มียุบยับย่นย่อพับซุดมีหมดในพระองค์นี้เห็นไหมเนี่ยซุ้มเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมีการซุดตัวมีอะไรต่างๆ เห็นไหมครับเนื้อ มีความตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบตึงนะครับ เห็นไหมแล้วมีความมันวาวมีความเงาความจัดของเนื้อนะครับแล้วก็แอบมีพวกกลุ่มของมวลสารต่างๆเนี่ย เห็นไหมคือกลุ่มของมวลสารเนี่ยมันจะฝังตัวอยู่ตามเนื้ออย่างนี้ฮะแล้วตอนนี้พอมันมีมวลสารมันก็จะมีรอยแตกวิ่งจากมวลสารนี่แหละ เห็นไหมในเนื้อเนี่ยจะมีพวกกลุ่มของมวลสารนะครับ มวลสารอาจจะไม่ได้หวือหวานัก แต่ก็ทำให้ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ เห็นไหมเนี่ยกลุ่มเนี้ยเห็นไหมเม็ดตรงเม็ดแดงแล้วมันก็จะมีการแตกลานวิ่งออกไปเห็นไหมครับ แต่เนื้อยังอยู่ในโซนหนึกนุ่มแต่ถ้าเป็นหนึกแกร่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะแตกแบบเป็นลายเยอะไปกว่านี้นะครับ นี่ เนี่ยในองค์พระเห็นไหมเนี่ยเนี่ยความหนึกนุ่ม ต่างๆยังคงอยู่มีลักษณะมวลสารที่มันมีสีแตกต่างออกจาก ผิวปูน มวลสารที่เป็นสีขาวครับเนี่ยเราจะเห็นเป็นเม็ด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 อยู่ในเนื้อนะครับนะ เป็นเนื้อแบบพวกผงพุทธคุณอะไรต่างๆเนี่ยเราส่องเรามองด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วองค์เนี้ยนะครับเนื้อมีความหนึกในแบบน้ำมันทางอิ้วอะครับยังมีความหนึกอยู่แต่ว่าเออเป็น คือพระเขายังแบบยังไงอะ เก่าเก่านะครับ นะ นี่พื้นผิวอะไรต่างๆนะครับทิ้งร่องรอยเนี่ยพวกคราบสีน้ำตาลอะไรต่างๆไว้บ้าง พระตัวอันนี้ถ้าไม่ล้างมามันจะมอมแมมมอมแมมหน่อย เนี่ยครับมวลสารมีเล็กบ้างใหญ่บ้างเนี่ยแล้วก็พวกกลุ่มสีแดงสีดำซะมากอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยเนื้อจัดจัดเห็นไหมเนื้อเขาจัด ถ้าไปแขวนก็จะเป็นแนวแบบนุ่มๆนะครับ เห็นไหมตุ้มเห็นไหมธรรมชาติ เห็นไหมครับ มีความจัดจ้านพระองค์นี้คือผมล้างได้ค่อนข้างฝีมือครับเนื้อยังไม่ได้เปิดนะครับถ้าเนื้อเปิดมันก็จะผิวมันก็จะน่าจะเป็นอีกแบบ อันนี้คือยังโอเคอยู่นะครับล้างให้คราบสกปรกบางสิ่งบางอย่างออกไป เห็นไหมเนี่ยร่องรอยเนี่ยร่องรอยของบล็อกเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยมันทิ้งมันทิ้งลักษณะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นเป็นเป็นเส้นโค้งๆจางๆไว้เห็นไหม เนี่ย นะครับ เห็นไหม อ่าเนี่ยดูเนื้อดูเนื้อก็เพลินแล้วครับส่องดูธรรมชาติ เนี่ยเม็ดสีขาวขุ่นเห็นไหม ส่วนพระปูนเปลือกหอยผสมไม่เนี่ยมันจะออกแบบอมไปทางเหลืองๆหน่อยนะครับ เห็นไหม อ่า เนี่ยมวลสารเนี่ยเห็นไหมครับ นะอ่าเว้นขอบก็มีการปิแตกบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเนื้อก็จะมีความจัดจ้านดูง่ายสบายตาเนื้อออกโซนประมาณบางขุนพรหมนะเนี่ยประมาณนี้โซนๆนะแต่น่าจะเก่ากว่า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 พอสมควรแต่เนื้อเป็นโซนเหนือครับเนื้อเนื้อโซนแบบน้ำมันแบบผสมดังดังอิ้วอะครับ มีความจัดจ้าน เห็นไหม หรือเขาจะมีความจัดของเขาอะแล้วความจัดเนี่ยมันไม่ได้ทำง่ายๆนะถ้ากรณีเราไปเอาแบบพวกกระดาษทรายมาขัดให้มันจัดอะแต่มันมันจะต้องเรียบแล้วก็เป็นเส้นแต่นี่มันไม่มีครับมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบตาม ความยุบความหดแรงของของเนื้อครับเนี่ยเห็นไหมคุณสังเกตดูนะโดยเฉพาะพวกกลุ่มพระวัดเกศชโยที่เขาชอบเอามาแต่งผิวอะเขาเอาพวกกระดาษทรงกระดาษทรายมานั่งขัดอะคุณส่องดูดีๆมันจะเห็นริ้วรอยของกระดาษทรายมันจะไม่ได้เป็นแบบอย่างเงี้ย รอยผุรอยก่อนแบบรอยอย่างเงี้ยครับธรรมชาติแบบเนี้ยมันจะมันจะขาดหายไปนะครับ ไอความจัดของเขาอ่ะมันเป็นการแบบการขัดการถูการใช้ ไอใช้ครีมใช้น้ำยาใช้ไขมันอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้ธรรมชาติแบบอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม อ่ะประมาณนี้ พระสมเด็จมันจริงๆก็ไม่ได้ยากอะมันอยู่ที่ความพึงพอใจของเราอะเราพอใจ เราพอใจในระดับไหนอะความพอใจของเราอะนิยามคำว่าพระแท้ของเราอะมันอยู่ที่จุดไหนแค่นั้นเองนะครับส่วนตัวผมผมก็พอใจแล้วสันเนี้ยเนี่ย และแค่พิมพ์นี้จริงๆก็แขวนไม่อายใครแล้วครับเนื้อหาแบบนี้นะครับนะ เนี่ยผมเป็นคนชอบสะสมพระเนื้อจัดๆอ่ะคุณเข้าใจป่ะคำว่าเนื้อจัดๆอ่ะเนี่ย เนี่ย เนื้อจัดจัดโซนหรือไม่ก็เป็นโซนนุ่มไปเลยเนื้อนุ่มไปเลยเนื้อนุ่มแบบเนื้อแบบ ไอ้เขาเนี่ยเนื้อนุ่มๆอะครับขาวๆฝุ่นๆอะพวกอย่างนั้นไปเลยผมจะสองสไตล์นะครับ อ่ะนี่ประมาณนี้สำหรับพิมพ์นี้พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่หายากอีกหนึ่งพิมพ์นะคุณลองสังเกตดูสำหรับนักสะสมอ่ะคือนานๆจะเจอทีนะพิมพ์เนี้ยไม่ได้เจอง่ายๆนะ นะครับแล้วก็ไอ ผมอยากได้พิมพ์นี้นะแต่เป็นเนื้อแบบเนื้อโซนจัดๆแบบที่ ที่สไตล์ผมชอบนะครับเนี่ยเนี่ยถ้าได้พิมพ์นี้นะแล้วเป็นเนื้อนี้นะโอ้โห รักตายเลยแต่มันมันหายากนะครับปกติเราจะเจอพระวาระเนี้ยเนื้อจะเป็นโซนนี่แหละครับโซนนุ่มนะครับหรือไม่ก็เป็นโซนปูนเพชรไปเลยซึ่งผมไม่ค่อยชอบผมเป็นคนไม่ค่อยชอบปูนเพชรผมชอบเนื้อสไตล์นี้มากกว่าโซนแบบ เอ่อหนึกแกร่งอ่ะหนึกแกร่งแต่ไม่ถึงขั้นปูนเพชรอ่ะนะผมชอบสไตล์นั้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะเดี๋ยว รอบหน้าเอาองค์อื่นมาให้ดูอีกผมสะสมพระสมเด็จไปเยอะนะครับ อ่ะไม่ต้องส่งพระให้ผมดูนะครับผมไม่อยากดูนะครับ อ่ะยังไงเนื้อหามันดีแชร์ให้ผมหน่อยนะครับกดไลค์ให้กำลังใจบ้างก็ดีนะครับมีพี่ๆหลายๆท่านนะกดไลค์ให้ผมประจำเลยขาประจำ เอ่อตอนนี้ก็แบบอยากได้เพิ่มบ้างอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ คลิปนี้แยกย้ายครับสวัสดีครับ